สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้องฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้อง วัดสุกทอง
บ้านวัดสุข
ตำบลเลิงแฝกอำเภอกุลังจังหวัดมหาสารคาม
เอาขอบคุณก็ได้ แต่ว่าเขานี่ก็แต่ว่าพวกที่ว่ารถโยก
สวัสดีครับอีพอดีอีพอทีมงานกรรมการเนาะ
ครับครับ
บาดบ้านแรกแหกหมานพี่น้อง
ครับ
บ้านแรกแหกหมานของสาวน้อยลำเพลิน show นี่ครับพี่น้อง อากาศดีที่สุดเลย ไปจังไหนมาจังไหนครับคือได้พวกผมมาก่อนบ้านก่อนเขาเลยแบบสุดยอดแท้
ก็ดีเด้ครับ
ปาด
เป็นอย่างบุญต่างคนต่างมีบุญใส่กันล่ะ
แม่นครับได้เบิ้งบ่ครับได้เห็นได้เห็นได้ได้เห็นบ่เมื่อวานเมื่อก่อนเปิดวงเห็นแวบๆบ่เห็นในคลิปบ่
ต่างคนต่างมีวาสนาใส่กันครับ ใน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 เว็บมันเอาในนั่นมันบ่
ครับเห็นบ่ใน YouTube นั่นอย่างเห็นแวบๆบ่
ใน YouTube เนาะผมบ่ได้กดเบิ่งเด้ว่าแต่เดี๋ยวผมจะกดเบิ่งเที่ยวหลังในเนาะกดกดกดเบิ่งย้อนหลัง
เออ ปาดนี่พี่น้อง
ผมค่าแต่อย่างงานอยู่นี่ก็โอเคดอก
อันนี้คือ อันนี้คืองานหยังครับ
ก็
อันนี้งานหยังครับ
งานฉลองอายุวัฒนะวัฒนะของหลวงพ่อ
โอ้
อายุครบรอบของเราวันที่สิบห้าตุลา
สิมาตุลามืออื่นนี่
แม่นครับ
ปาด
เราเกิดสิบห้าตุลาพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้าอายุแปดสิบสามปีพอดี
ปาด
เอาโหลดเลขมือแปดสาม
บาดนี้ได้สาวหน่อยแล้วเพิ่นโซ่เฮามางั้น
ครับ
มาให้พี่น้องเบิ่งฟรี
ครับ
โอ้ย สุดยอด
ด้วยน้ำพักน้ำแรงของหลวงพ่อเฮานี่แหละ
ปาด
ครับ ของหลวงพ่อเฮาคือ
คน บารมีเพิ่น
แมนบารมี ครับบารมี
นี่ครับบ้านนี้บ้านนั้นบ้านเฮานี่ปกติเพิ่นก็จ้างหมอลำมาตลอดบ่ครับ
มาปีกายกับมาคณะอะไรยังก็เฮ้อเดี๋ยวผม
ฟรีกันบ่ครับฟรี
ฟรีคือเก่าฟรีคือเก่า
ปีนี้ก็ได้สาวน้อยลำเพลิน show หมอลำที่กำลังเป็นกระแสกำลังมา
อันนี้ละนี่ละนี่ละ
สุดๆเลย
เพิ่นกำลังติดตามอยู่กำลังติดตาม
<laughs> คุณแล้ว
ผู้จัดการหมอลำผู้จัดการหมอลำ
อย่าลืมมาปูสาดเด้ออย่าลืมมาปูสาดเด้อนี่ครับ
ท่านถ้าจะไปเอาของอยู่ท่านพิจารณาเบิ่งได้บ่ยังมาโค้งข้างนี่
กาดคุณเธอเจ้าหันเฉียงนิดนึงทิศตะวันตกจากทางหน้าตรงมาทางนี้มาครับ คือบนต้องการให้คนมาทางนี้หันหน้ามาทางนี้เนาะทางเข่าตัวนี้
ครับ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 
อืมเอาเดี๋ยวผมจัดการให้ครับ
ครับที่ท่าน
ถ้ามีอย่างผมสิผมสิถามถามได้เบิดบ่ครับเนี่ยผมสอบถามได้บ่
ได้หมดเลยคณะกรรมการ
ได้ครับ
ธนากรปีไก่เบิ่งหันเอาเอาเขาลำอยู่นี่เด้เนาะต้นหางต้นโพนี่เด้เนาะ แม่น คณะหยังก็เหรอ ฮะ คณะหยังก็ ระเบียบ ระเบียบวาทศิลป์
โอ้พี่การได้พอระเบียบพุ่นเตี้ย
แม่นปีไก่ระเบียบ
ปาด
ปีนี้สาวละสาวหน่อยระเบิดโชว์เฮาครับ
จ้างหมอลำบ้านเฮา
ครับ
ปาด
หมอลำหมอลำหมอลำบ้านแพงเฮานี่แหละเนาะแม่นบ่หมอลำบ้านแพง
กับหมอลำบ้านเฮาตัวกับโกสุมเนาะ
ครับ ระเบียบกับลำนี่แหละครับ
อันยาบอกคนปีกายนี่ปีนี้กายาผมบอกเลย
ก็หลายคือเก่าล่ะมันแนวดนตรี
น้องใหม่เนาะ
ผมแม่นน้องไม่ดอกผมได้ยินข่าวแล้วผมได้ยินข่าวแล้ว
น้องใหม่หมอลำน้องใหม่ฝากกันเด้อ
ผมได้ยินข่าวแล้วแต่ว่าถึงแม้นบ่ดังหมดผมก็ต้องติดตามอยู่คือเก่าล่ะ
โอ้ยคือเบาดีแต่ว่าเจ้าคือเบาดีเนี่ย
บ่ดังต่อเขาครับ ครับ
อืมเบาดีเบาดี
เพราะว่า รถไปใช้ไหน แก้เก้าอี้
บัดมื้อนี้ขออนุญาตบาดข้ามมาอาศัยใบบุญพักน้ำเลยครับเด้อ
แฟน ครับไปบุญของ แมน
เพราะว่าอัน
ไปบุญของหลวงพ่อเฮานี่ล่ะ
แล้วทีมงานจะสิเวทีสิมาตั้งนี่ล่ะ
ครับผม
บัดนี้ก็ถามมันขาดเลยยังเดี๋ยวผมสิย่างไปขออนุญาตใส่ฟืนใส่ไฟน้ำเลยเด้อ
ขอให้ครับ ขอให้ก็ ครับผม
ครับผม
ขอให้ลุงๆเลี้ยงๆครับไปได้งานตลอดการครับ
สาธุ
จนฮอดปิดวิกปิดวิกกับพุ่นประมาณ
อุ้ยขนลุกกะดีผมขนลุกกะดีพี่น้อง
ครับผม เขาเข้าไปเอาเก้าอี้ เดี๋ยวผมไปเอาเก้าอี้ครับกันครับผมครับ
ได้ครับถ้ามีอย่างผมสิย่างไปหาได้พอเด้อ
ครับครับผม
นี่ครับพี่น้องสุดยอดเลยพี่น้องสถานที่สวยงามกว้างขวางถือว่าโอเคเหมาะเหมาะโอ้ยตั้งได้อยู่นะเพราะว่าตั้งได้อยู่เพราะว่าทิศตะวันตกไปด้านนี้เขาตั้งมานี่ได้ครับได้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 
เขาตั้งเยอะกันทางนี่
แม่ครับได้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 นี่ครับ
เขาตั้งเยอะกันมาทางบนเลยนี่
เฉียงนิดเดียวครับนิดเดียวอ่าพี่น้องมาแล้วมาแล้วฮอดแล้วพี่น้องบ่ได้รายงานพี่น้องโดนแล้วเพิ่นว่าเพิ่นย่านแต่ฝนพี่น้องบ่มีฝนสาวน้อยลำเพลิน show ปลอดฝน
หาคนโตเขาบ้านพักพนักงาน
ปีกายนี่ฟ้อหน้าเพิ่นฮอดไสครับเพิ่นสุดฟ้อสุดจัง
หนาชนหา
ประมาณไหนครับ
งาน
ประมาณต้นโพธิ์นี่บ่
วันนี้ถอยขึ้นไปก็ได้ถอยขึ้นไปเอียง
คือแบบว่าให้ย่นที่สุดเป็นบ่
ครับ
ให้ได้คนหลายๆ
ครับไอ้ก็ได้คนอะไร
เอาพวกผมสิพยายามทำให้ที่สุด
ครับผมบ้านพัก
ป้า
พนักงาน
<laughs> โอ้ได้บางนอนแล้วสมมุติได้บางนอนแล้ว
แต่ว่าตอนนี้ก็พยายามเบิ่งเอา
ครับบ่คามแล้วบ่คามแล้วบ่คามบ่คามเด้นี่ครับพี่น้องโอ้นี่ครับพี่น้องเออโอ้พี่กายเนี่ยได้ระเบียบบ่ครับปีนี้ได้สาวน้อยหรือเบิ้ลโชว์ปาดเอาเอาหมอลำคณะพวกผมมาแหกหมานเลยมือแรกเลยเนาะเปิดวงปั๊บก็ได้มาเลยสุดยอดเลยพี่น้องพี่น้องอำเภอกุดล่างบ้านบ้านโศกข้องบ่ครับเนี่ย
ว่าถ้าสิออกงานสิ
หาก็เปิดฤดูกาลวางวันที่สิบเอ็ดนี่ครับได้อันได้บ้านเฮาเป็นมือแรกแหกหมานเลยแล้วก็โปรดติดตามว่าซ้ำไหนบ่คุยอัตบ่เงาพี่น้องก็ย่องดีได้อล่ะครับเปิดยังพี่น้องเฮาอ่าพี่น้องนี่ครับงานนั่นอายุวัฒนะหลวงพ่อเพิ่นเนาะเพิ่นคือบุญบารมีหลาย
จ้า
จ้างหมอลำ
หลายอยู่จ้า
จ้างหมอลำสามสองสามแสนใหม่เบิ่งพี่น้องเบิ่งฟรีบ่ครับ
จ้า
ปีกายนี่ก็ฟรี
ท่านเป็นผู้จัดการวงเตะ
บ่ครับผมเป็นทีมงาน
ทีมงาน
ผมผู้จัดการผมมาผมเป็นทีมงานประสานกันที่อยู่ทั้งหนา
ครับอ๋อครับผมครับ
ผมจะเป็นทีมงานประสานครับ
ครับผม
ผมจะมาประสานกับพ่อๆนี่แหละ
อืมโอเคโอเค
นี่ครับ นี่ครับพี่น้องแปด บ้านนี่บ้านแจ้งหลังคาเรือนนี่ครับนี่บ้านใหญ่เด้อนี่
หลายอยู่จ้ะ
เพิ่นเก็บซอยกันบ่ครับ
แม่น
อืม
บ้านบ่แม่นสิสี่ร้อยขึ้นอยู่นี่สี่ร้อยห้าร้อย
เห็นวัดกับเบิ่งนะพี่น้องเบิ่งเอานะโอ้โหวัดใหญ่เด้อพี่น้อง
เรียกว่าศาลาใหญ่
แม่น
ที่สุดในตำบลสารคาม
ผมก็ว่าอยู่
อยู่ในอยู่ในจังหวัดสารคามใหญ่กว่าหมู่ ศาลานี่ แล้ว
แสดงว่าสมัยก่อนนี่ต้นยางต้นหยังเพิ่นปลูกต้นไม้ไว้บ่ครับเนี่ย เพิ่งเพิ่นเพิ่งตัดบ่เนี่ย
ต้นสาระมันก็ตัด
โอ้เสียดายเนาะ
มันต้นสาระ
โอ้
คนว่าสิเอาเวทีลงนี่นะพวกไม้น่ะ
เพิ่นตัดให้เล่นบ่ปีกายเพิ่นตัดแต่ปีกายบ่ ปีกายนี่เขาเจ้าฮอดไสครับ
ก็นี่ละจ้ะ
ฟ้อนานะ เวทีฟ้อนาฮอดไสประมาณไสประมาณต้นโพธิ์ได้บ่
ซื้อซื้อต้นโพพอดี
คนหลายบ่บ่ต้องหูบ่ต้องพูด
คนเดี๋ยวนี้มองเบิ่งบ่ล่ะ
บ่
เออฮอดฮอดต้นโพล่ะ
เพราะว่าที่ตะวันตกนี่พวกผมตั้งนี่ได้อยู่ตั้งตรงได้อยู่
ตัวให้แล้วก็ตั้งได้ย้อนไปทางคุณบ่ล่ะ
เพราะต้องเอียงนิดนิดนิดเดียวเพราะว่าหมอลำเขาไว้ตรงที่ตะวันตกเนี่ย
เออ
ถือว่าโอเคครับสถานที่สวยงาม มื้อนี้ทีมงานเดินทางมาก่อนมาใส่ไปบุญก่อน บ่เป็นตะลมดอก สาธุพี่น้องเอางานแรกแหกหมานพี่น้อง ลงไปเบิ่งกันเด้อบนอารมณ์ดอกว่าปีไก่ระเบียบเพิ่นมา ลงไปเบิ่งก่อน ก็ไปเบิ่งก็ไปย่างไปเบิ่งย่างก่อนไปหาเบิ่งก็จอดบ้างนี่ก่อนเทื่อเทียรถเวทีไม้จังได ผมย่านฝนตกอยากอยากโน่นนี่นั่นนะครับ
พอซื้อนี่มันลงปีปีกายเขาก็ลงเพื่อกัน
นั่นแหละครับก็ต้องเบิ่งก่อนนะครับ
เออ
ฮะ ก็หาเบิ่งที่ละ นี่ครับพี่น้องอ้าวคลิปนี้ฝากไว้สักนิดพี่น้องคลิปไหนพอไหมผมเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้องเนาะ ให้กำลังใจครับพี่น้องบ้านโศกคลองวัดโศกคลอง ตำบลเลิงแฝก อำเภอกุลังจังหวัด มหาสารคามพี่น้อง มวลมวลนะพี่น้องกับสาวน้อยลำเพลินโชว์ของเราปีสองเอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สักนิดไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ